ไปดีตามไปส้มตอนนี้ไปกดเงินเนาะกดเงินออกพ่อแม่ฝากมาเนาะพ่อแม่ฝากมาบ้านซีหล้านดึงเนาะอะไรกะที่มากดเป็นเงินดงอลไรกะมีะจายกระเทิมเนาะกระเทิมดิแทงเติมประมาณสิบสองหลานดงเนาะอลไรกะจะเป็นยังเนาะเรื่องบัตรกดได้แต่้งสามหลานต่อเดือนหนึ่งเนาะเดือนหนึ่งกดได้ถึงหกหลานดงคือนตุลีเนาะกดเลยเนาะเงินดงกด รถบัตรเดือดอย่างเงี้ยเนาะลองเบนเดือดไเลยเนาะใส่ต่ละอย่างนี่ก็คือบอลเสียบเสียบบัตรเนาะรับบอลนี่เราหันแหละล้วเขาเลือกภาษาเนาะอันนี้คือภาษาเวียดนามเาเลือกภาษาเวียดนามครับไหนก็ขึ้นมาเลยนี่ใส่รหัสเลยลราจากนั้นขึ้นมาในนี้เลย แล้วถ้ากดเลือกว่าเลือกเลือกวันนี้นเนาะวันรุ่เตียนเนาะจับเลยแล้วก็เลือกบางตัวนี้ใต้ฝันบรนแทาแล้วก็เลือกสามล้านเนาะอ่าสามล้านดงแล้วก็ต้องการเย่ะบ้าถ่าเงินมาแล้วพี่น้องโอเนเชียงรายสามล้านดวง อเดันนี้คือใบบินเนาะใครอ่ะใบบินคือกระเป๋าใค,คือคนเงินมาได้ต้องมีใบบินเนี่ยข้าจะอาอะไรบไไ้างอะไรนี่เงินเนาะสล้านสมล้านอ่าพปอเม่ฝฟกมาสีล้านกีก่โบกนักเติร์นนักพี่น้องเนาะนักเติร์ลซายซา,านะนสั่งจะได้นสัางนันงเนาะ สามหลานมีใบหาแซนเนาะหนึ่งใบหาซิบซิบโดหนึ่งใบแซนหนึ่งเนาะในกายลนทีกนี้เราเงินพี่น้องเนาะคอมเมนต์ังมาเนาะ้ำสีแดงด้พ่อแเม่ลูกซาไให้ซาหน้านะางเงินไปดลูกคำเงินเนาะโว้กวนนักเรือเลยขากปบนี่ยึดลำบมาบึงขากดเนาะยึดขากดอยู่เนาะยอะไรเข้าสิมาไปออไ ขากดมาเบิงเนะาะอสามล้านกี่ปันตกประมาณาสามล้านดงตกประมาณเท่าไรเนาะในคากดเนี่ยว่าโอ้ตายปลาโทแห้งะะอะไรมันนี่เมย์พูดนะหนึ่งล้านแปดเซน 8ปด0สนต่อสามรันดงแ้ค่ากดอีก5 4 0 0 0<ม>เอ็นอ่ะทานผู้ชมบ้าเมื่อวานนี่ถือกว่านั้นเนี่ยเแค่ <c oughs> นั้นร่วมกันก็เป็น8ปดแสนแปดแสนอะไรวะขอเข้าใจเนาะทุกคนเนาะที่มาทำส้มเนาะขอดดูนี่แล้วก็อ่า เริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อทุกคนเด้อเพื่อจะเป็นกาลังมแจงแล้วก็มีคลิปเฮ็ดต่อไปเนาะเพื่อจะมีเงินจากทุบอีกใส่เงินตัวนี้เงินคืนลอนี่เงินต่ำแล้วเงินเหล้าตำอะไรเงินใส่ลอนี่ทุกแย่งตัวนี้นีะยินดีเบิ่งกันนะขอบใจก็เมื่ออะไรไว้เมื่อรถกับรถอีห้างอะไรนี่รถกับรถอีห้างน้ำมันก็แพงน้ำมันก็แพงเรื่องกับตำชีวิตคนเล้าอยู่ต่างประเทศทุกเงิไว้แต่ ไปจ้านแน่นอนแน่ๆนี่